สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องชาววัวที่เคารพรักทุกท่านครับ วันจันทร์แบบนี้นะครับ พบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ เราประเดิมข้อแรกกันด้วยข้อของพี่ประวิทย์ยอดเกิดนะครับ ชุดนี้กี่ตัวนะพี่
เจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ
หกเดือนขึ้นไปเนาะ
ครับหกเดือนขึ้นไป
นี่ราคา
ลองยกไปตัวละเก้าพันเจ็ดครับ
ไม่ถึงหนึ่งหมื่นนะครับ
ครับไม่ถึงหมื่น
เก้าพันเจ็ดร้อยบาทไม่ถึงหนึ่งหมื่น ในเจ็ดตัวนี้มันจะมีตัวเล็กกี่ตัว
สองตัวครับ
สองตัว
สองตัวอยู่ประมาณนู่นนะตัวนวลนวล
ประมาณตัวนี้เล็กสุดก็ประมาณตัวนี้ตัวบางๆนี่นะ
อ่า หน้ามีตัวสองมี
ไอ้พวกล่ำๆหนาๆก็เป็นชุดใหญ่ห้าตัว
ครับใช่
ยกได้แยกได้จับคู่ได้
ครับ
ราคาว่ากันได้ ถ้าจะเอาคู่ใหญ่เนี่ยพี่เท่าไหร่
ก็ประมาณ สองหมื่นพันหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ
สองหมื่นพัน
ครับ
ไม่เกินนี้แล้ว
ไม่เกินนี้แล้ว
ไม่เกินนี้แล้วนะ
ครับ
นี่นะไม่เกินนี้แล้วนะแพงสุดก็ตัวละหมื่นห้าร้อย
ครับ
ถ้าจะคัดเอาตัวใหญ่ๆสองตัวเอาดีๆไปนะครับ นี่ครับอายุวัวหกเดือนขึ้นไปแล้วครับราคาร้องยก เก้าพันเจ็ดร้อย บาทย้ำราคากันอีกทีก็จะเป็นบามันลูกผสมนะอันนี้อยู่ในชุด
ชุดโตเลยครับ
ชุดโตนะนี่ชกพวกตัวโตนะ
ครับชุดโตชุดเล็กอยู่อยู่นู่น
ตัวเล็กอยู่ฝั่งนู้นครับผมสนใจติดต่อได้ครับเบอร์โทรครับพี่
ครับฝั่งนู้น ศูนย์แปดหกเก้าสองห้าเก้าเก้าหกเก้า
ครับผมถ้าใครสนใจก็โทรเบอร์นี้เลยนะครับนี่ของพี่ประวิทย์ยอดเกิดครับ เรามาชมวัวข้อของในป้องน้องชายในโป้ครับอันนี้เป็น คู่แม่ลูกเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่เป็นสายพันธุ์อะไร
สโลลี่
นะชาเล่นะ
ครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวแรกครับ
ตัวที่หนึ่งเลยครับสดๆครับแม่สดดีครับลูกตัวผู้นะ ร้องไว้ที่
หมื่นหกห้าร้อยครับ
ครับราคาร้องอยู่นะครับ แม่ลูกชาโลเล่ครับมาเจอกันแล้วสวยๆเลยนี่ลูกเป็นตัวผู้นะ
ครับ
ลูกเป็นตัวผู้ลูกตัวที่หนึ่งครับ มาสนใจก็โทรหาในป้องเลยหรือมาเลือกมาชมได้นะครับ ข้อของในป้องและข้อของพี่ช้าง
ลุกเร็วลุก ลุก
อันนี้เป็นคู่แม่ลูกหนึ่งคู่ ต่อไปก็เป็นวัวตัวผู้
ครับ
มีกี่ราคาครับ
มีสองราคาครับ
ครับ
อย่างไอ้เหลืองนั่นร้องไว้ตัวละหมื่นแปดครับ
หมื่นแปดนะมีกี่ตัวชุดนี้
มีสามตัวครับ
ชุดไอ้เหลือง ชุดเหลืองแบบเหลืองๆนี่มีสามนะหมื่นแปดพันราคาร้องอยู่ตัวละหมื่นแปดพัน
ครับ ต่อได้
ต่อรองได้ด้วย
อ่า นี่นี่
ไอ้เหลืองนี่
ชุด
ไอ้นี่
อ่า อ่าไม่ใช่ข่าวตัวเดียว
แล้วก็ ไอ้ขาวนี่ไม่ใช่นะแล้วก็ไอ้ดำนี่
ครับ ครับ
นะใหญ่ๆนะหมื่นแปดพันนะครับแบบนี้หมื่นแปดนี่สามตัวเรียงกันนี่
ครับ
มาแล้วก็ชุดเล็ก
ชุดเล็กตัวละสามพันห้าครับโก
ๆหมื่นสามพันห้าร้อยอย่างไอ้ตัวขาวนี่นะแล้วก็ตัวที่กำลังลุกอยู่
ลุกแล้วลุกลุก ลุกแล้ว
แล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้ด้วยนะ
ครับ ใช่หมดเลยครับที่เหลือ
อ่าหมื่น หมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับ
ครับ
กับหมื่นแปดครับ มีอยู่สองชุดสองราคานะสำหรับวัวตัวผู้
ครับ คอกมันไม่พอคัด <laughs> ครับ
อืมมันคัดยากสักหน่อยเดี๋ยวไล่วนเลยวนเลยวนหน่อย
ไปลูกไปดำ
วนให้หน่อยนี่เป็นคร่าวๆนะครับให้ดูกันคร่าวๆนะ
ไอ้ดำนี่อยู่ชุดเล็กนะครับโก นี่
เอาไอ้ดำนี่ชุดเล็ก
ครับ
นี่เออดำหัวโล้นๆหัวโหมโมนี่
ดำนี่อยู่ชุดเล็ก
สนใจไม่เลือกมาชมกันได้เลยนะครับ
นี่ครับ
นู่นครับ นี่ครับดูเอานะ มีทั้งตัวผู้ทั้งคู่แม่ลูกครับของในป้องนะเบอร์โทรครับ
ครับ ศูนย์แปดสาม สองแปดหนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด ครับ
โอเคอย่าลืมโทรหาในป้องกันนะครับถ้าชอบชุดไหน ชมวัวตัวเมียครับคอกของลุงอำนวยนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นลูกผสมบาร์มันนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีราคาอะไรเท่าไหร่บ้าง เอาแบบไหนก่อนดีเอาที่ยังไม่ได้ขาย
แบบ ที่ยังไม่ได้ขายนะ
นะมา
จะเป็น ไอตัวนี้ยังไม่ได้ขายนี่
ตัวไหน ครับผมชุดนี้ใช่ไหม
ชุดนี้สามตัวเนี่ย
เอาไล่ตั้งแต่ตัวเล็กนี่ก่อนเลย
ตัวเล็กนี่ บอกไว้แปดพันห้าครับ
อืมแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ
ครับผม
เป็นไทยใหญ่เนาะ
เป็นไทยใหญ่ครับ
อย่างนี้เป็นไทยผสมบาร์มันครับสะดือน้อยๆเริ่มพัฒนาสายพันธุ์กัน
ครับผม
นะครับเป็นแบบนี้ครับ
ราคาถูก
ราคาถูกเป็นเป็นวัวสาววัวนางนะครับแล้วตัวนี้ล่ะ
นี้จะเป็นแม่งัวครับขายลูกไปแล้ว
เป็น แม่อ่า แม่ลูกติดแต่ขายลูกไปแล้วนะครับแยกลูกไปแล้วตัวนี้เท่าไหร่
ขายลูก ครับผม ตัวนี้บอกไว้หมื่นห้าร้อยครับ
ครับผม หมื่นกับห้าร้อยบาท
ครับผม
นี่ถ้าเอาสองตัวก็ อ่าหมื่นหมื่นเก้า
หมื่นเก้าต่อรองได้ครับยังคุยกันได้
นี่ ต่อได้ด้วยนะครับราคาร้องอยู่นะอ่านี่จะเป็นไทยบะนี่ไทยบามันอันนี้ก็จะเป็นไทยไทยสะดือน้อยหน่อย
ก็นี้นี่ก็ฝูงมันนะครับ
อ่าฝูงมาเลย
ชุดมันมาสี่ห้าตัว นี่ขายชุดมันไปหมดแล้ว
อ๋อ ครับผมล่ะแล้วตัวนี้
ตัวนี้งวนนางสาวครับบัมมัน
เป็นบามันลูกผสม
ครับผม คุ้น
คุ้นดีด้วยนะนี่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
ราคาร้องอยู่นะ
ครับผมต่อได้
นี่ ก็เป็นไงไม่ได้ไปกับเขามันโตเกินเขาหรือยังไงเนี่ย
อันนี้มัน มันยังไงนะเขา ไม่ชอบซะมั้ง
<laughs> แล้วคู่นี้
<laughs> คู่นี้ขายไปแล้วครับ
ครับเท่าไหร่ครับ
อ่าคู่นี้ขายไปสองหมื่นสองพันห้าร้อย
อือหือนี่ วัวประมาณปีกว่าๆเนาะ
ปีกว่าครับ
ใกล้จะผสมได้แล้วนะครับเป็นวัวสาววัวนางครับผม
ครับผม ในห้างสมคิด
นี่ครับ อ๋อไปอยุธยานะครับในห้างสมคิด มามาจากอยุธยาครับผมมาซื้อไปนะครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอีกคอกหนึ่งนะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับชุดนี้เป็นวัวตัวเมียสี่ตัว
ครับผม
แต่มันเป็นคนละแบบกันเนาะ
คนละแบบครับ เป็นแม่งัว
อันนี้เป็นแม่
ครับผม
แม่อายุหน่อย
แม่อายุประมาณลูกสามครับ
โครงโต
ลูกสามตัว
อ่าโครงโตท้องด้วย
ท้องด้วยครับรับประกันท้อง
ท้องด้วยนะ แล้วตัวนี้นะ
เป็นสาวใหญ่ครับ
ตัวนี้สาวใหญ่ครับรอผสมพร้อมผสมครับ
สาวใหญ่
หรือจะเป็นวัวยังไงก็ไม่รู้เขานะเนี่ย
ขายไปแล้วครับ คู่นี้ขายแล้ว
ครับผมคู่นี้เท่าไหร่
คู่นี้ขายไปสามหมื่นห้าครับ
สองตัว
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าพันตัวละ หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่น เจ็ดพันห้า
โอ้โห ดูเอาครับดูตัวนี้ครับพี่ นะครับอันนี้เน้นเป็นเนื้อเนาะ
เนื้อครับเนื้อ
ราคาอิงเนื้อนะครับนี่
ตีตามเนื้อ
ครับผม
ขายงวเดี๋ยวนี้ ราคาเนื้อทั้งนั้นครับ
เร่งเป็นงัวสวยงามเป็นงัวลูกเลี้ยงไม่ได้นะครับต้องเป็นเนื้ออย่างเดียวนะครับแบบนี้
ไม่ได้ครับ ขายตามเนื้อ
อ่า ครับผมมามาดูคู่นี้หน่อย
แล้วก็จะเป็นงัวสาวครับ
อันนี้เป็นวัวสาววัวนางเป็นบาร์มัน
บามันลูกกระทบตัวหนึ่งแล้วก็
ขายไปแล้วใช่ไหม
บามันเล่ตัวหนึ่ง
เล่มันนะอันนี้อันนี้เป็นบาร์มัน
ครับผม
แล้วก็เล่มันนี่กำลังจะมาแล้วเนี่ยหัวโล้นด้วยสวยด้วย นี่ครับ ไปแล้วนะครับพี่น้อง
ขายแล้วครับขายแล้ว
แบบนี้ไปแล้วนะ เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดครับคู่นี้
สองหมื่นเจ็ดพัน
ตัวละสามพัน
สองตัวนะ
ครับผม
สองตัวสองหมื่นเจ็ดนะพี่น้อง
สองตัว
ใช่ไหม
ครับผม
ตัวละหมื่น
หมื่นสามพันห้า
โอ้โหสามพันห้าร้อยบาทครับหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับเป็นราคาที่ขายแล้วครับ นี่วัวดีด้วยนะ
วัวดีครับวัวดี
ไม่มีตำหนินะยังไม่มีตำหนิอะไรมันเป็น
ไม่มีตำหนิครับ
วัวสาวพร้อมผสมใกล้จะผสมได้แล้วนี่ครับ
เขาเอาไปปล่อยแปลงหญ้าครับชุดนี้
ครับผม โอ้โห นี่ครับ โอ้โหดูราคาวัวเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
สวยแค่ไหนก็
เม็ดยี่ได้นะครับตัวนี้
เออ ถึงให้สวยแค่ไหนก็เป็นตีราคาเนื้อกันหมดนะครับ
ครับผม
ถ้าสนใจอยากจะได้วัวหรือจะติดต่อสอบถามเรื่องวัวสั่งวัว
ครับผม
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปดสี่แปดศูนย์สามหกสี่แปดครับ
ครับผมอย่าลืมโทรหาลุงอำนวยนะครับเขาเก่งเรื่องตัวเมียมากๆเลย เรามาชมวัวคู่แม่ลูกครับข้อของลุงอวดนะครับคู่แม่ลูกล้วนๆเลยครับ ชมกันครับ นี่ นานๆเราจะมาหาลุงอวดสักทีนะ <laughs> แต่เขาลุงอวดเขามีเรื่อยๆนะครับใครอยากได้วัวตัวเมียก็มาหาลุงอวดได้เลย นะครับ
จ้า เวลานี้ถูก
ศูนย์เก้าหก สามเจ็ดเก้าห้าหกเก้าแปดครับจำไว้ให้ดีครับลุงอวดครับคู่แม่ลูกต้อง มาหาลุงอวดนะครับ วันนี้เห็นมีอยู่หลายแม่เลย สดสดใสๆแม่ขาวนี่ลูกแดงใช่ไหมครับ
จ้าแม่ขาวนี่ลูกแดงจ้า
อ่า อ่าลูกตัวเมียนะแม่
เออลูกเมียโตด้วย
ครับผมเท่าไหร่
เวลานี้ถูกมากๆแค่สองหมื่นห้าเอง
เท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพันบาทครับแม่ลูกครับ
จ้าเนี่ยแม่ลูกสองหมื่นห้า
ดูเอา ครับ
ต่อได้
ต่อรองได้ครับ
นี่เวลานี้ถูกมากๆจ้ะ
ครับผมมาแล้วแม่ไหนลูกไหนบ้างครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมานะ
นี่นี่ก็ลูกตัวเมียสองหมื่นห้าเหมือนกัน
นี่ลูกตัวเมียนี่ตัวขาวนี่หลังทิวๆนี่โบ๊ทด้วย
นี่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 
ให้ลูกเป็นตัวเมียสีแดงนี่สองหมื่นห้า
จ้า
ครับผม แม่ไหนครับแม่เล่หรือแม่ไหน
เออไป ไปตัวนี้ตัวนี้อย่าวิ่งไปบัง
ค่อยๆกวนค่อยๆกวน
เออเออ
อ่ะอันนี้เลยอันนี้เลย
เออนี่นี่นี่
นี่ใช่ไหม ลูกขาว
เนี่ยลูกขาวสวยมากเลย
นี่ลูกตัวผู้นี่ครับ
จ้าสองหมื่นห้าเหมือนกัน
สองหมื่นห้า
แม่ใหญ่มากๆนี่
แม่ขาวลูกขาว
ตัวนี้ลูกตัวแดงแม่ตัวขาวบานนี่
ตัวแดงนี้ ครับผมลูกตัวเมีย
ลูกผู้ตัวนี้ลูกผู้จ้า
ลูกตัวผู้ทั้ง อ๋อผู้ทั้งคู่เนาะ
จ้า
นี่ลูกผู้ทั้งคู่นะครับนี่
ลูกผู้ทั้งคู่ ต่อได้จ้า
ครับผมแล้วก็แม่เล่
นี่ แม่หัวโล้นนี่แต่ลูกบามันนะ
ลูกเป็นบรามัน
จ้า เออสองหมื่นสี่
อ๋อสองหมื่นสี่พันนะครับ
น่ายนี่นี่แม่ลูกนี้จ้า
อ่า ในนี้ก็มีห้าแม่
จ้า
สองหมื่นสี่หนึ่งแม่
จ้า
ครับสองหมื่นห้าสี่แม่
จ้า
อ่าประมาณนี้นะครับให้ดูกันนะครับ
จ้ามาปรึกษากันได้
อ่า ครับผม แล้วก็ คู่นี้
เออ เออตัวนี้ลูกขาวนี่
ลูกขาวเป็นแม่นี้
จ้าสองหมื่นสี่เหมือนกัน
สองหมื่นสี่พันนะครับผม
จ้าแม่นายโน่นสองหมื่นห้า
แล้วก็แม่ กำลังเดินมานี่แม่สองหมื่นห้าพันนะ
ไปไป
ลูกตัว
ลูกตัวเมีย
แม่นี้ลูกตัวเมีย
เออ
สีแดง
จ้าเออแม่นานสองหมื่นห้า
ไอตัวผู้นี่สีขาว ครับผม โอ้แม่คงโตดีจังครับ
จ้า
สนใจก็มาต่อมาลองกัน นะครับทั้งหมดมีอยู่
เจ็ดแม่จ้า
เจ็ดแม่ เจ็ดแม่ยกเลยเท่าไหร่ครับ
เจ็ดแม่นี่ยกเลยลองแค่เจ็ดหมื่น แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
อ่าพิจารณาดูกันนะครับแล้วก็
จ้า มาทำให้ถูกอีกได้
ครับ อ่าถ้าว่าแพงก็ทำให้ถูกได้มาคุยกับลุงอวดได้คุยง่ายครับไม่ยาก
จ้า จ้า
ครับผมนี่คู่แม่ลูกจัดมาเน้นๆเลย
อันเวลานี้ทำให้ถูกจะทำให้ถูกมากๆเลย
จัดมาให้เน้นๆเลย ครับผม
เมื่อก่อนนี่อย่างนี้ก็สี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นแปดลูกตัวเมียสวย
<laughs>
นี่เนี่ย
ครับผม ได้ครับอย่าลืมโทรหาลุงอวดนะครับย้ำเบอร์โทรกันอีกทีครับเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าหกสามเจ็ดเก้าห้าหกเก้าแปด
ครับผมอย่าลืมโทรหาลุงอวดครับแม่ลูกต้องวัวลุงอวดครับ
จ้าเนี่ยสวยมากๆเลยดูดิลูกแดงทั้งคู่
สวยมาสามร้อย
เอาได้เลยครับเอ่อข้อของลุงทานนะที่เราไปฟังเมื่อกี้เขาเอาอะไรมาเปลี่ยนกันพี่นะ
เอาตัวเมียมาเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนตัวผู้ออกไปได้
เปลี่ยนตัวผู้เอาไป
แล้วใครแถมตังค์ใคร
ไม่แถมให้ไปตัวละตัวแต่ที่ว่าเขาเอาออกไปแล้วนะผมเสียค่ารถออกไปเขา
<laughs>
อีนี้เขาสวยสามร้อย
อ๋อ
ขาออกก็ขารถก็สวยสามร้อย
ไอตัวเมียนั้นเราขายเขาด้วยไหม
ใครใครเราขายครับ
เราขายเขา
จอกจอก
จอกอะ
โหลมุ้ย
ขายรถขายวัวแล้วไอเรียกรถมาเออ
เออรู้เหลืองโอเค
เออ นี่ขายไปแล้ว
จ่ายตังค์เลยพี่จ่ายตังค์มาเลยผมบอก
มา มาชุดนี้
ชุดนี้ ถ้าเอา ถ้าคัดชุดสวยห้าพันห้าเหมือนเดิมครับ
หมื่นห้าพันห้า
ครับครับหมื่นห้าพันห้าเหมือนเดิมชุดสวย
นะครับโตโตอายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่
อายุก็เป็นขวบแล้วครับชุดนี้ครับ
แบบนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมนี่หมื่นห้าพันห้าหมดเลยนะ
อ่าครับครับมันถ้าถ้ายกนี่มันก็จะลดเป็นได้อีก
อ่าถ้ายกรถได้ต่อรองได้
ครับยกลดได้อีกมันจะมีตัวน้อยไม่เข้านะพี่
ตัวน้อยไหนพี่ มีตัวน้อยด้วยเนาะ
เอ๊ะไม่มีเออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช้นึกว่าตัวน้อยไม่เข้าไม่เข้าตัวน้อยไล่ไปนู่นแล้วครับ
ไม่มีไม่มีใช่ไหมไม่มีตัวน้อยนะ อ่าหมื่นห้าพันห้ามีกี่ตัวนะพี่
ครับ สองสี่หกแปดเก้าสิบพอดีตัวนู้นด้วยครับ ตัวนู้นด้วยครับ
รวมรวมทั้งไอตัวมีสะพาย
ตัวมีสะพายอยู่ข้างในครับมันโดดเข้าไปเมื่อกี้
เอานะเดี๋ยวเราไป
ตัวนี้มันบางหน่อยเดี๋ยวเอาไปขายชุดเล็ก
ครับเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงมาชุดนี้แล้วก็ตัวเมีย
ตัวนี้แหละครับเปลี่ยนตัวเมีย
ที่ ที่เขามาเปลี่ยนเนี่ยขอชมหน่อยขายเท่าไหร่
เอ่อ โต๊ะห้าพันแล้วครับ
หมื่นเอ้ย
หมื่นห้าครับ
อะไรเขาเอาตัวผู้มาเปลี่ยนเอาตัวเมียไป
เขาเอา โทรซื้อตัวเมียเราไป แล้วเขาเมียเขาจะไม่เลี้ยง เราก็ต้องให้โอกาสเขาลูกเลี้ยงอ่ะ
อ่า
เขาเลยเอาตัวเมียที่เราเขาซื้อเราไปนะจะมาเปลี่ยนเอาตัวผู้
จะมาเปลี่ยนเอาตัวนี้
ครับ
แต่ยังมาไม่ถึง
ยังต้องให้พี่ออดรักไปแล้วเอาตัวเมียมาให้เรา
อ๋อ
ก็ ลูกเลี้ยงกันเนอะครับ
ไอตัวนี้ใช่ไหมที่จะไปเนี่ย
ครับครับครับ
ตีราคาหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันครับ
ตัวเมียที่เขาซื้อไปก็
หมื่นหมื่นห้าใกล้ๆหมื่นห้าเหมือนกันเพราะมีค่าใช้จ่ายค่ารถค่าลาออกไป
อ๋อ ครับผมนี่หมื่นห้านะครับไปแล้ว นี่นะซื้อขายแลกเปลี่ยนของแท้ครับ ต้องตามใจคนซื้อ
<laughs> เราต้อง ครับเราต้องยอมเพราะเราเราเป็นพ่อค้าเมียเขาเดี๋ยวจะทำให้ผมเมียเขาทะเลาะกันเออครับเดี๋ยวเมียเขาไม่เลี้ยงวัวให้จะลำบากใจ
อ่า <laughs> เอ้ยลำบากใจนะครับลุงทันทีมงานลุงทันรับจบให้เลยเปลี่ยนได้
ครับ ครับ เปลี่ยนได้ครับ
โอ้ผัวซื้อไปไม่ถูกใจเมียแก
ครับเปลี่ยนได้
โอ้ เออ
ยังไม่ดูสภาพวัว
มาเรามาชม
ไอ้คู่นี้
คู่นี้ไปแล้วนะ
ไปแล้วครับ
ปิดประตูหน่อย นี่ปิดการขายไปแล้วพ่นสีไปแล้ว
ครับ
นี่พ่นสีแล้วนะ
ครับ
สองตัวเนาะ
ครับ
นี่ไปอยู่ที่อำเภอคีรีมาศสุโขทัย
นี่ครับ คิริมาศ ครับบ้าน
เท่าไหร่พี่
บ้านเสียมุ้ย
บ้านตะโนดเนาะ เท่าไหร่
เอ่อ สองหมื่น เจ็ดเนาะ
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดครับ
ตัวละ
อ่าที่ผมเน้นเน้นเน้นมาดูจริงๆโกโกมาดูครับ
อ้าว
นี่เป็นการซื้อขายที่ชอบใจกันที่สุดนะนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเวลาเราถ่าย
นี่ถูกใจกันเนี่ยเนี่ย
YouTube บางทีไม่เห็น
บางทีไม่เห็น
ครับ
ไม่เห็นหางเห็นอะไรนะ
ไม่เห็นหางอะไรนี่เน้นคือเน้นมาดูตัวจริง
นี่ครับหางมันคด
นี่ชอบใจกัน
นี่หางคดแบบนี้นะครับแต่เขาก็ชอบนะเขาก็ไปเลี้ยงนะเขาไม่ซีเรียส
ครับ เออหางแม่เหยียบ ครับ เขาไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสเรื่องหางเรื่องอะไร
แม่เหยียบตั้งแต่เล็กตัวสวย
อ่าตัวนี้ก็ตัว หางสั้นสักนิดนึงแต่ก็ไม่ซีเรียสนี่ครับเขาพอใจนะครับแบบนี้
ครับหางสั้นนึงเออไม่ซีเรียส ครับเน้นถึงเน้นมาดูตัวจริง
อ่าถึงให้มาดูตัวจริงบางทีเราถ่ายไปเราไม่ได้ดูจุด
ครับ มันไม่ดู
ตำหนิอะไรเขาเนาะ
ครับนี่นี่เกณฑ์การพอใจซื้อขายกัน
เราดูไม่ทั่ว นี่ครับ
ถึงบอกว่าถูกต้องครับ
ถูกต้องเลย สองหมื่น
สองหมื่นเจ็ด
เจ็ดพันบาท
ครับ
นี่
ตัวเติมไม่มีตำหนิอะไรแต่มีก็อย่างเงี้ยเนาะโกเนาะถึงถึงเน้นผมเน้นมาดูตัวจริง
น่าอ่าใช่ใช่ใช่ ลำตัวดีแต่หางผมก็ไม่เกี่ยวเนาะกับการเลี้ยงเนาะบางคนก็ติบางคนก็ไม่ไม่ถือ
ครับไม่เกี่ยวครับ ครับเพราะแม่แม่เขาเหยียบตั้งแต่ตัวน้อยๆมั้งเนี่ยใส่ไม่ใช่
นี่ครับ ครับผมครับผมอ่า นี่ประมาณนี้ครับไปแล้วแล้วตัวนี้ละพี่
ตัวนี้มันอยู่ชุดตัว เนี่ยครับข้างในนี่ครับ
มาดูข้างในหน่อย
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไล่ไว้นี่ก็ได้
ดูถ่ายข้างในดูก็ได้พี่ไม่เป็นไร ไล่ไล่มาให้ดูหน่อยได้ขายไหมเนี่ย วัคซีนทำให้ด้วยได้
เอ่อ ได้ครับได้ครับ
วัคซีนปากเท้าเปื่อยมีครับไม่ต้องกลัว
มีมีมีครับของคุณตั๊กมี
อันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้หมื่นสองพันห้าครับ
กี่ตัว
หนึ่ง สอง สามตัวตัวแดงตัวไหน
ขายไปยัง
อย่างครับนี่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 ครับตัวแดงนี่ครับนี่ครับ
นี่นะ นี่นะหมื่นสองพันห้านะ
อัน หมื่นสองพันห้ามีสามตัวหนึ่งสองสาม
ครับผมแล้วตัวที่ขายแล้ว
อ่าตัวผมผอมนี่หมื่นพันห้าครับคู่กับตัวนี้
นี่หมื่น นี่หมื่นพันห้านะครับ
ครับคู่กับตัวที่มีสะพายข้างนอกครับ
อ่าสองตัวก็ สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
ตัวที่หนึ่ง
ครับ
ตัวที่สองนี่ ตัวนี้นี่สองหมื่นสามนี่
ครับ
สองตัวสองหมื่นสาม
ครับครับ
มาพี่แล้วตัวไหนอีกอะ
แล้วในนี้มันจะมีงัวที่สวยที่มาจากลูกอีสานนี่ก็พันห้าเหมือนกันครับ ดูตัวผิดกันเลย
นี่หมื่น หมื่นพันห้า
กับตัวนี้ครับตัวล่ำต่ำนี่ครับ
ครับผมพ่นสีไปแล้วไม่เหรอ
มันพ่นตัวอื่นถูกครับ
พ่นผิด
มันมันไปใส่นะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ขายครับ
ครับผม อ๋อประมาณนี้ครับเน้นมาดูตัวจริง
คราวนี้มาดูตัวจริงครับ
ที่วังประจบ นี่นี่
มารูปประคำตัวจริงกัน
ใช่ครับผมนี่ครับอย่างนี้นะสวยแต่มันมีตำหนิหางแต่เขาไม่ซีเรียส
ครับครับ ครับ ครับ
ถูกต้องนะครับ
เน้นมาดูตัวจริงกัน
ถูกต้องแล้วที่มาหากันนี่
ครับ
ครับผมรับตังค์ครับผม
ขอบคุณครับ
อืม มา ไหว้สวย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดขอบคุณครับ
ครับขอสองร้อยครับค่าถ่ายครับ
ได้เดี๋ยวไว้เคลียร์ทีหลัง
พ่อของเจวิกวัวหล่อไซส์มินิครับ
จ้ะตัวนี้นำเสนอตัวแรกค่ะ
นี่ ขอน ภูมิใจนำเสนอตัวนี้ก่อนเลยอายุวัวเท่าไหร่ครับ
อายุหกเจ็ดเดือนได้ค่ะ
ครับผมใส่ขุมเรียบร้อยหัวโล้นจากการทำเขา
จ้ะ อนาคตทำพ่อพันธุ์
นะ ส่งพ่อวัวได้เลยตัวนี้หล่อจริง
หมื่น
ราคา
หมื่นสามห้าร้อยค่ะ
ครับผมไปเลี้ยงต้อยเอาเนาะ
จ้ะเลี้ยงต้อยเอา
นี่ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่อง เรื่องระยะเวลาครับแบบนี้อ่ะมีทุนเอาไปเลย นี่ โตมาก็เป็นวัวเข้าขุนได้แล้วก็เป็นพ่อวัวได้ด้วยนะครับ
จ้ะ
ลักษณะดีใช้ได้ครับมันหล่อ
แข้งขาใหญ่ดี
หล่อครับหล่อครับ ดูเอานะครับพี่น้อง นี่แคปไปเลยแล้วก็โทรหาเจวิกเขา หมื่นสามพันห้าร้อยบาทเทียบกับเมื่อก่อนมันน่าซื้อสุดๆเมื่อก่อนเท่าไหร่ที่เคยขาย
จ้ะ สองหมื่นพัน
<laughs>
<laughs> เคยขายสองหมื่นพันสองหมื่นสอง
นะตามนั้นนะลงก็ลงตามกัน
จ้ะ
มาสำหรับชุดนี้
ชุดนี้หมื่นพันแปดร้อย
กี่ตัว
ชุดล็อกนี้มีหกแล้วก็ล็อกนี้อีก
อีกเท่าไหร่โอ้โอ้
มันทั้งหมดสิบตัวโอ้
ครับผมหมื่นพันแปดนะหกกับสี่ชุดนี้หก
หมื่นพัน จ้ะ
เนาะ
อยู่นี่สี่ตัว
อ่านู่นอีกสี่ตัวนะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงเนาะ
จ้ะ หมื่นพันแปดร้อย
ดูรายละเอียดแต่ละตัวก่อนนี่ดูทรงกันดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยหนังดีเป็นวัวลูกอีสาน
จ้ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีสานนี่ซื้อแถวไหนมา
กาฬสินธุ์แล้วก็โคราช
สองตลาดรวมกัน
จ้ะรวมๆแล้วก็เอามานี่
ครับผม ถ้า ส่วนใหญ่ไปซื้อวันไหน
ส่วนส่วนใหญ่ไปวันอาทิตย์ค่ะกาฬสินธุ์
อ๋อ ซื้อวันอาทิตย์แล้วก็มาลงที่นี่เลยนะครับ
จ้ะ
ไป
กาฬสินธุ์เลย
ครับผมเห็นว่ามีตัวเมียด้วยนะ
มีตัวเมียมาสองตัวค่ะ
ครับเดี๋ยวดูตัวเมียกันด้วยนะครับ มาเห็นแล้วตัวเมียตัวนี้
จ้ะหมื่น
มีสองตัวนะคู่กันนะ
ตัวนี้หมื่นแปดห้าร้อย
ครับผมราคาร้องอยู่อายุวัวเท่าไหร่ครับประมาณ
ได้ขวบแล้วค่ะตัวนี้
ประมาณหนึ่งปีขึ้นไปแล้ว
จ้ะ
นะหัวโล้นจากการทำเขาครับท้องลายนิดๆหมื่นแปดพันห้าร้อยราคาร้องอยู่
จ้ะ
ใครสนใจไปต่อยอดไปทำพันธุกรรมต่อก็จัดไปแล้วตัวนี้ล่ะ
หมื่นสามห้าร้อยค่ะตัวนี้
ครับตัวเมียทั้งคู่นะครับ
จ้ะ
หมื่นสามพันห้าอายุวัวประมาณ
ตัวนี้ประมาณสิบเดือนค่ะ
ครับผมสิบเดือนยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับคู่นี้นะครับสนใจมาดูเลย
จ้ะ ทำเข่าทั้งคู่เลย
นี่หัวโล้นสวยทั้งคู่
จ้ะ
นะครับผม
แล้วก็นี่ที่ว่าสี่ตัวพันแปดอ่ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้
หนึ่ง
สอง
สองครับผม
สามสี่นี้
สามครับผมสี่นั่นนะ
ที่อยู่ล็อกเดียวกับล็อกหน้า
นะ นะ ครับผมหมื่น
สิบตัว
หมื่นพันแปดร้อย
ใช่ค่ะ
หนึ่ง
นี่
สอง
สามสี่นี้
หนึ่งสองสามสี่นู่นนะแล้วก็อันนี้
จ้ะ ตัวนี้คู่กับไอหูลูกกระทบหน่อยจ้ะตัวละเก้าพันห้า
นี่ ไม่ถึงหนึ่งหมื่น
จ้ะ
ตัวละเก้าพันห้า
จ้ะ
ตัวนี้นะครับ กับตัวริมนะ
เนี่ยตัวเนี่ยตัวเนี้ย
นี่นะครับเก้าพันห้าร้อยแล้วตัวขาวแล้วครับ
เก้าพัน ตัวขาวก็ราคาเดียวกันค่ะเก้าพันห้า
ราคาเดียวกับอ๋อเก้าพันห้าเหมือนกันนี่ก็เก้าพันห้าเหมือนกัน
มีสามตัว
ครับผม
มีสามตัวราคารอดหมื่น
อ่า ครับผม
ลบ
มีเก้าพันห้ามีหมื่นพันแปดนะมีสองชุดนะวัวตัวผู้ตอนนี้นะครับ
จ้ะ
วัวตัวเมียมันก็สวยดีจังเลยตัวเมียเนี่ย
แล้วก็ชุดนี้ ตัวเมียหน้าไปทำอนาคตแม่พันธุ์
อ้าวอันเนี้ย
ชุดนี้มีสองสี่หกหกหรือเจ็ด
โตมาอีกหน่อยเนาะโตสุดแล้ว
จ้ะ ชุดนี้
อายุวัวประมาณเท่าไหร่
ชุดนี้ประมาณสิบเดือนเจ็ดตัว
สิบเดือน
หมื่นสองแปดร้อยค่ะโก
ราคาร้องอยู่
จ้ะ
แล้วเช้านี้ได้ขายบ้างยัง
ขายไปสี่ตัวแล้ว
ไปแล้วขึ้นรถไปแล้ว
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
แก่ๆ
นะครับวันนี้ซื้อแล้วออกได้เลยนะครับที่ถ้าใครอยากจะได้วัวเลี้ยงนะเจ็ดตัวนี้
เจ็ดตัว หมื่นสองแปดร้อย
หมื่นสองพันแปดมีโปรโมชั่นอะไรให้เขาบ้าง
จ้ะ ส่งฟรีละแวกใกล้เคียงนี้นะคะ
ครับ
ไม่เกินไม่เกินห้าสิบโล
ส่งฟรีแน่นอน
ส่งฟรีจ้ะ
อืม
ฉีดยาฆ่าพยาธิแทงดั้ง
ครับผม
วัคซีนฟรีปักเปื่อยเท้าเปื่อย
ครับผมแล้วก็ที่ขายไปเมื่อเช้าส่งฟรีไหมหรือไปที่ไหนยังไง
ทำยาให้พร้อม เขาเอารถมาเอง
เอารถไปเอง
จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็แทงดั้งให้ฟรี
ครับผมแล้วก็แทงสะพายให้เขาฟรี
จ้ะ
ฉีดยาให้เขานะครับเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าเก้าสามเจ็ดแปดเก้าหกศูนย์สามค่ะ
ครับผมอย่าลืมโทรหาเจวิกนะครับเขามีทั้งตัวผู้เล็กแล้วก็ตัวเมียสวยๆเลยนะครับอย่าลืมโทรหา
จ้ะ
ห้าร้อย
กันครับ เท่าไหร่นะ
สองหมื่นสามห้าร้อย
สองหมื่น
ตัวโตตัวละหมื่น
อ๋อ ไม่ก็บอกว่าสองหมื่นสามพันเราก็เอ๊ะเท่าไหร่แล้วเลย <laughs> ฟังใหม่นะครับพี่น้อง
ตัวละหมื่นสามพันห้า
เออเออมันต้องอย่างนี้ถึงจะทันสมัยโอ้โหสองหมื่นสามพันห้าร้อยนี่ไม่ทันสมัยแน่นอนครับพี่น้อง
อืม เออตัวโตนี่
นี่กี่ตัวกี่ตัวพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
หกตัวนะ
เจ็ดแปดตัว
แปดตัวครับอ้าวไล่ไปนู่นเลย
ตัวละหมื่นสามพันห้า
ครับวันนี้วันนี้พี่เกดขายงัวชั่งกันด้วยนะงัวชั่งกิโลเท่าไหร่พี่วันนี้
หกสิบห้า
หกสิบห้าบาทครับวัวน้ำหนักสองร้อยกว่า
สองสองร้อยเก้าสิบแปด
อืมเกือบสามร้อยโลครับ
สองหมื่นสามพันห้านี่ตัวละพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดีเอาให้ดีเอาให้ดีเอาไหมให้
ตัวละหมื่นพัน
ตั้งลำไหมตั้งลำไหมเออสามตัวนี้สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
ราคาร้องอยู่นะ
ราคาร้อง
ครับผมอายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่เกดเนี่ย
ครบนึงอ่ะ
หนึ่งปีได้นะครับ
มีได้น้อง
ตามที่พี่เกดบอกมานะอันนี้
เจ็ดตัวตัวสามพันห้า
หมื่น
หมื่นสามพันห้า
สามพันห้าร้อยบาทแน่ดูเอาพี่น้อง
สวยแดงๆ
ครับหัวโมโมหนังดีๆ
ตัวได้ตัวได้คูได้
หนึ่งอธิบายแปลไทยเป็นไทยให้พี่เกดอีกที เป็นตัวเออ
ตัวได้เออสองตัวได้ยกได้
เออเออนี่ครับ ตามใจคนซื้อถ้าครึ่งตัวนี่ไม่ขาย อ่าตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปขายแน่นอนครับข้อของพี่กาลเกตอย่าลืมมาดูมาชมกัน นะแล้วงัวช่างของพี่เกตที่ไหน
นี่
นี่ไปดูเป็น เอ่อ ให้พี่น้องทางบ้านได้ดูกันว่างัวช่างวันนี้ เวียดนามมาซื้อราคาช่างหกสิบห้าบาท บางคนก็พอใจหกสิบสามมีไหมพี่เนี่ย
มีวันนี้ก็หกสิบสามก็มี
หกสิบสามก็มี อันนี้หกสิบห้าบาทนะครับพี่น้อง
หกสิบห้าบาท
หนักเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบแปด
นี่นะครับ อายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่เกต
ขวบ ครึ่ง
หมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทแบบนี้พี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าพัน สามร้อยเจ็ดสิบบาทไปเลยไหลไปเลยพี่ หนักสองร้อยเก้าสิบแปดกิโลกรัม ดูเอา แล้วก็เขายังซื้ออีกไหม
ซื้อผวงนึงวันนี้สร้างอ่ะ
วันนี้เอาไปหนึ่งพ่วงนะสำหรับเวียดนาม ครับสายนะแจ็คเพชรบุรีมาวันนี้ ช่างไปแล้วครับ เป็นไงผลประกอบการ ชุดนี้
มีมีกำไรนิดหน่อย
มีไม่เยอะเหรอ
มีไม่เยอะ
เพราะอะไร
เพราะมัน เบา
<laughs> เพราะมันเบา
สั่งตัวแรกสามร้อยกว่า
เหรอ อืมนี่นะครับดูเอาครับ
เฮ้ย
อย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาดนี่ของพี่กาลเกตนี่ดูตัวอย่างเป็นการซื้อขายแบบชั่งกิโล
เฮ้ย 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 เฮ้ย
สองร้อยเก้าสิบแปดกิโลกรัม
เฮ้ย เฮ้ย
เออได้แล้วพี่ได้แล้วพี่
เฮ้ย
ประมาณนี้นะ มาถ้าอยากได้วัวพี่กาลเกตนะครับ มาเลยมาหากันเลย ที่หวังว่าจบนะครับ
อ่ะสั่งอ่านไปนะ
อะไรฮะหาอะไร
ที่ไหนพี่เนี่ย
เอ้าไม่รู้ดิ
อ๋ออยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
<laughs>
<laughs> โอ้ยเกดเล่นตลกอะไรเดียวเฮ้ย เฮ้ย ประมาณนี้นะครับสำหรับวัวลูกเลี้ยงแบบวันนี้ กับนัดที่แล้วนี่มันเหมือนว่าจะจะต่างกันเลยนะสำหรับการซื้อขายนัดนี้ดีขึ้นทำท่าจะดี คนซื้อมาเยอะดีนัดที่แล้วไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอ้าวเบอร์พี่กาลเกตเบอร์นี้ ศูนย์ แปด สาม เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้านี่ครับ ชุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีมากครับ